ตอนนี้ก็พี่น้องเฮาก็หามของหวาน ข้าวแกงผักครับ มาทำบุญครับ บักจอยหามผัก บักจอย ร่วมไม้ร่วมมือกันทำบุญศาลาครับ หมู่ 15 พี่น้อง ผักกาดครับ ผักกาดไร้สารครับ ที่ผู้ข้าปลูกไว้เด้อพี่น้องเด้อ บ่มีสารพิษ บ่มีฮอร์โมน มื้อนี้เอามาร่วมทำบุญตักบาตรศาลาครับ ให้พี่ให้น้องเฮาได้กินผักปลอดสารครับ ครับ ลาบหมู ลาบหมูเด้อครับเด้อ วันนี้ก็พี่น้องมีจิตศรัทธามาทำบุญครับ ตอนนี้ทางแม่ครัวเฮาก็กำลังเตรียมอาหารเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็จะเริ่มเข้าสู่พิธีแล้วเนาะพี่น้องเด้อ พี่น้องเฮาก็เริ่มทยอยมา ยังบ่ทันครบครับ
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เสวะเต
นิทะ นะโม มหาสังฆัสสะ
ปิ วิโสทะ
สีละ
เทเรสะปา
นิ ไห วิจิกา สะตะปะที อุณณานาภิ สะระโภ โม
สิกา กะตา เม รักขา กะตา เม ปะณิตา มะติกะมันตุ พุทธานิ โสหัง นะโม ภะคะวะโต นะโม สัตตานัง สัมมาสัมพุทธานัง อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง
สัมมา
สัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวานิ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อ Āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo Sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ. Diṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ
jutimanto
iddhībhisaṅkhatamanomaṅgalaaṭṭhagāthā. Anekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ
padakkhiṇaṃ
manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ varaṃ āhuneyyaṃ
buddho me
saraṇaṃ varaṃ ete me saraṇaṃ
aññaṃ
dhammo me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Natthi me pūrā paripūrenti sāgaraṃ evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ
dhammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
Jayanto
bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo
su
หลังจากเฮาช่วยกันตักบาตรแล้ว เฮาก็พากันรับประทานอาหารเด้อพี่น้องเด้อ สังสรรค์สามัคคีรับประทานอาหารทำบุญศาลากัน อเนกประสงค์ครับ พี่น้องเฮาก็รับประทานอาหารมีหลายสิ่งหลายอย่างครับ
บ่มีกินโลด กินบ่ได้
เอ้า
ให้คนพิเศษนี่นะ
โอเค โอเค
ได้มาอยู่ในใจน้องแก้ว ตกลง
อาหารเฮาก็หลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ อิ่มหนำสำราญ
อ้ายสิมอบทุกอย่าง
ศาลาทุกแนว พี่น้องเฮาห่อไปอยู่ไปกินครับ
หลงฮักเจ้าแล้วน้องแก้ว ไล่หนีอ้ายก็บ่ไป หากอ้ายได้เป็นคนพิเศษคือเว้า
อาหารก็หลายๆ พี่น้องเอ้ย
แต่น้องหนุ่มเหงา จนเฒ่า
รอบสองแค่จะไปเตรียมมาหาคอยดอก ให้คิดถึงแฟนเขาไปอยู่ต่างแดน คิดถึงแฟนสาวศรีสะเกษ คนเคยรักกัน จากกันไปจนสุดเขต รักเป็นเหตุพ่อแม่นั้นจึงมาแยกทาง พี่เป็นคนรวยน้องมันคนจนไม่สำคัญ วันนั้นเรา คำถามสุดฮอดยังคือฮอดแต่กอดบ่ได้ เคยกันม่วนใจก็ตอบง่ายๆ ก็คือแฟนเขา แต่คิดบ่ถึงว่าวันหนึ่งสิลองกับเรา พบรักบ่นานก็เศร้า ก็อ้ายมีเขาเจ้าหัวใจ พบรักบ่นานก็เศร้า ก็อ้ายมีเขาเจ้าหัวใจ แก้ไข บอกเลิกคบหา แต่น้ำตาไม่ยอมไหล เลิกคบก็คบบ่ได้ อ้ายหลายใจมีน้ำตา เลิกคบแต่จบบ่ได้ อ้ายหลายใจมีน้ำตา ใจลาผู้มาจาบ่หมดสิทธิ์ แฟนเขาแล้วตีสนิท แค่คิดก็ผิดกติกา หากใจลาแต่ยังห่วงหาอยู่ตลอด ขณะที่เราคิดฮอด อ้ายคงนอนกอดกับภรรยา อยากกอดแฮงๆ บ่อาจแสดงได้ยามพบหน้า ที่พูดมาจาได้แค่ส่งสายตามอง ที่พูดมาจาที่วาสนา แค่เพียงนอน คำถามสุดฮอต ยังคิดฮอดกอดบ่ได้ คิดทวนคำถามยามใด จะเลยในใจก็เหมือนไฟช็อต บอกอ้ายแฟนเก่า น้องขอสิทธิ์แค่เพียงคืดฮอด เก็บอ้ายในใจตลอด ถึงแม้สิกอดบ่ได้คือเก่า เก็บอ้ายในใจตลอด ถึงแม้สิกอดบ่ได้คือเก่า ย่านอ้ายสิบ่ได้ทิปอยู่ หากใจลาผู้มาช้าก็หมดสิทธิ์ แฟนเขาเราตีสนิท แค่คิดก็ผิดกติกา หากใจลาแต่ยังห่วงหาอยู่ตลอด ขณะที่เราคิดฮอด อ้ายคงนอนกอดกับภรรยา อยากกอดแฮงๆ บ่อาจแสดงได้ยามพบหน้า ที่พูดมาช้าได้แค่ส่งสายตามอง ที่พูดมาช้า มีวาสนาแค่เพียงคิดฮอด คิดฮอด เพียงคิดฮอดแต่กอดบ่ได้ คิดทวนคำถามยามใด จะเลยในใจก็เหมือนไฟช็อต บอกอ้ายแฟนเก่า น้องขอสิทธิ์แค่เพียงคิดฮอด เก็บอ้ายในใจตลอด ถึงแม้สิกอดบ่ได้คือเก่า เก็บอ้ายในใจตลอด ถึงแม้สิกอดบ่ได้คือเก่า
เต็มใจรับได้อย่าห่วง ตำแหน่งเมียหลวง
จับไว้แล้ว จะไปรวมไว้หม่องเดียว ไว้แต่จับของคนกลาง เออ ก็บ่ได้เอาถิ่ม
นะครับ นะครับ พ่อคำนายเนาะ พ่อคำนาย พ่อสยมกลับขึ้นมา อันเป็นของเจ้าของพอดีก็สิจับไปนะครับ ได้ของแม่
คุณสมัยครับ แม่สมัยอยู่ไสเนาะ แม่สมัย
แม่สมัยค่ะ
ขอเชิญมอบรางวัลให้พ่อคำไม้ครับผม เห็นปะ
แม่สมัยมามอบให้พ่อคำไม้บัดนี้
ครับผม ขอบคุณมากครับ ต่อไปแม่สมัย
นึกไปทุกนาที ถ้าเขาไปได้ดีแล้วคงไม่มาขี่ควาย เขานั้นคงแหนงนายเบื่อนั่งหลังควาย ก็เกี่ยวเกี่ยวหญ้า นึกไว้ทุกคืนวัน เพียงเดียวเดียวลืมกัน ทิ้งกันให้คอยตั้งตา ไปได้ดีมีค่าก็ลืมสาวชาวนา คนซื่อชื่อหลวง ได้เจอคนเล็บแดงๆ ปากแดงแก้มแดงๆ อยู่ในเมืองหลวง ให้สาวนานอนน้ำตาเอ่อซวง คนซื่อชื่อหลวงเขายังไม่หวงไม่สน นึกไปเรื่องเดินเที่ยว คำว่าดังตัวเดียวที่ทำให้คนเบี้ยวคน ลวงให้เรามองมน นี่หรือใจคน พอดังก็ลืมหลังควาย ใจเถิดนาคู่ค้าที่มาลำวง มีผู้เฒ่ากำลังเฝ้ารอ ทั้งแม่และพ่อคอยเฝ้ารอใจบุญบุญส่ง จะปล่อยลูกสาวให้รักมาเป็นสาวรำวง จะปล่อยลูกสาวให้รักมาเป็นสาวรำวง นึกคงเข้าใจแล้วว่า จะสาวใจกล้ากระโดดขึ้นบนเวที
เป็นรางวัลจากแม่ผู้ใหญ่บ้านเนาะค่ะ ซื้อผ้าห่ม ผ้าห่มให้จับ ให้จับจากสามรางวัล
ผ้าห่มสวยๆ นะครับ ไปกันหนาวนะครับคุณแม่
ได้กระเป๋าพร้อมนะคะ ได้กระเป๋าพร้อม
คนนะครับ คน ให้เกียรติแม่ผู้ใหญ่เป็นคนจับนะครับ คนแรก ถ้าถึงชื่อเจ้าของห้าม
เจ้าของว่าเอาอยู่แล้ว
สองนะครับ สองแล้วนะครับ สามครับพี่น้อง
สามรางวัล
จับสาวเดียวเลยนะครับ สาวเดียวเลยนะครับ คุณหมอแอลสิพาแก้วันนี้นะครับ คนที่หนึ่งครับ ได้รางวัลเป็นผ้าห่มกันหนาวอย่างดีจากแม่ผู้ใหญ่ครับผม เดี๋ยวรบกวนแม่ผู้ใหญ่มอบนำนะครับผม ผมมาข้างบนดีกว่านะครับ
มินิ ระวังรถเด้อ ขี่ไปยัง
นะครับ ขอ
เหยียบ
เชิญคนที่ได้รางวัลพิเศษรางวัลกลางครับ คันบ่อยู่นับหนึ่งเด้อ น้องสไปร์ครับ ตัวแทนอยู่ไหม สไปร์ สไปร์อยู่ไหม รับแทนลูก ไปรับกับแม่ผู้ใหญ่ลูก
อยู่กันนั่งถาม
บ่ให้รับแทน
เอามาถ่ายรูปให้แม่
เอามา มา เดี๋ยวให้คุณหมอถ่ายรูปก็ได้ครับ
อันแม่แต๋วมาถ่ายรูปนะแม่
ว่าถ่ายไก่ให้ <laughs> นะครับ แม่ผู้ใหญ่สั้นเป็น